พี่แปม
อืม ใกล้ถึงแล้วฮะ
ใกล้ถึงไหนอ่ะหลับอย่างเดียวเลย
The only time I feel good falling is when I'm falling fast and hard for you.
ฮะ โอ้ย ไอ้บ้า เช้าแล้วว่ะ วันนี้มันหนามากเว้ยแล้วมันไม่เห็นว่ามันเช้าแล้วอ่ะเจ็ดโมงจะแปดโมงแล้วว่ะ
อะไรนะ อืม
อะไรเนี่ยตากล้องคนนี้ถ่ายตลอดเวลาเลยเฮ้ยเราจะถึงพะงันกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงกันที่ พะเยาเอ้ยไม่ใช่
พะเยาไหนวะเบอร์
เราจะข้ามฝั่งไปเกาะพะงันกันจะขึ้นเรือตอนสิบโมงนะคะก็จะเดินทางจาก ท่าเรือไปเกาะพะเยาพัง ตากล้องมาปลุกขึ้นมาให้ถ่ายเราเพิ่งตื่นกัน
อยากตื่นไหมผลักลงน้ำอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
I know it's only conversation to follow all that's
โอเคค่ะตอนนี้ไม่พูดเลยเว้ยนั่งนิ่งเชียร์
โอ้ย อรุณเบิกฟ้าครับนกกาโบยบินออกหากินล่าเริงแจ่มใส
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็เก้าโมงสองนาทีแล้วนะคะ
Free from jaws of expectation.
นี่ อยู่ในเรือกันแล้วค่ะ
The dizzy enchantment of
เราจะมา ถ่ายให้ดูนะคะว่าระหว่างทางเนี่ยวิวจะสวยขนาดไหนนะคะ
ต้องตามไปชมกันครับ
อ๋อมีพูดเสริมด้วยเหรอ
อ้าวก็นี่ไง
นึกว่าจะไม่พูดซะแล้ว
ก็ตามไปดูกันครับไง
เถียงอีกแล้วเถียงกันอีกแล้ว
ตามไปดูกันเลยค่ะ
The subtle grace in imperfection.
ตรงนี้วิวดีมากเลยอ่ะ
อันนั้นอันนั้นวัดอะไรอ่ะ แล้วก็มานั่งรอหมวกนี่จะปลิวเลยเพราะว่าลมมันแรงมาก
หมวกผมก็ปลิวเหมือนกัน
เย็นสบายมากน่านอนมากเลยแล้วก็เราจะมา เอ้ย
เออ
จำจี้มะเขือเปอก
แต่เออถอดหน้าแว่นพายเรือไม่ไม่ใช่มันจะจี้อย่างนี้
เอาเหรอ
ใส่พิธีกรเราเดี๋ยวถึงเกาะแล้วเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
ไปดูนู่นนกหงหยกนกหงหยก
อะไร ไหน
นั่น
ไหนประตูที่มันหักแล้วมันก็ต้องลอยอยู่บนน้ำ
อ่า
ไม่ชงอะไรให้เลยอ่ะ
แล้วจะคาดว่าจะทอดหนังไก่ตอนกี่โมงครับ
อะไรวะแย่ว่ะ
วันนี้น้องพลอยพกหนังไก่มาแล้วนะฮะเอาหนีบรักแร้มานะครับ พอไปถึงที่เกาะเนี่ยเขาบอกว่าตอนเย็นเขาจะมีเมนูพิเศษ ทำให้เรากินกันทุกคนเลย นะฮะ
แย่ว่ะ หมดความมั่นใจเลยเนี่ย
โคตรตก ตกใจ อ๋อนี่คือสัญญาณว่าเรือจะออกแล้วนะฮะ
จะออกแล้ว
แหมอย่าว่าแต่ฉันเลยถ้าจะไปดูรีเพย์นะ
ตลกว่ะ ตื่นมาแล้วก็มาเจอวิวอะไรแบบนี้
เหรอ
แต่กับบนเกาะค่ะพี่แว่นสวยว่าแว่นซื้อที่ไหนเนี่ย Yo what's up
แพงมากเลยอ่ะเหมือนหนังไก่พรีเมียมหนังไก่ เค เอฟ ซี อะไรเงี้ย
นี่สุดหล่อ
ไปขึ้นแล้วก่อนเร็ว
เอากระหลาไปเสียบไว้ อาบน้ำเป็นเสื้อผ้าจะไปไหนต่อคะ
แต่งหน้าก่อน
ถึงแล้ววัยรุ่น
ถึงแล้วที่พักเรา
ถึงโรงแรมแล้ว
ติดทะเลด้วยลองไปดูว่าจะเป็นยังไง
เป็นสีสันแบบสดใสมากชมพูเหลืองม่วงเป็นรูปรถนะคะ
ใช่ รูปเรือเถอะ
ไอเป็นรูปเรือ นี่คือแบบโรงแรมนี้น่ารักมากอ่ะเขาบอกว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่ายังไม่ถึงช่วง full moon นะคะบอกว่าช่วง full moon เนี่ยคนจะเต็มแบบ booking แบบเต็มทุกที่เลย
ดูสงบสุขนะ
บ่ายโมงแล้วค่ะ
บ่ายโมงห้านาทีโอ้ไปต่ออุ้ยนะมันอยู่ตรงขอบนะ
อืมใช่พี่
กำลังหาที่ดูพระอาทิตย์ตกดินอยู่ครับครึ่งชั่วโมง รถเหรอ
หาเจอไหมเนี่ย
เพียวรีแลกซ์ดีกว่าไม่ไปละไปเพียวรีแลกซ์ละรีแลกซ์เพียวเลยวันนี้นะไม่ต้องถ่ายรูปแล้ว เรากำลังจะไปหาที่ถ่ายรูปครับถ่ายที่สูงเราจะไป
ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล
ถ่ายรูปกัน
และได้เห็นมุมมองที่กว้างใหญ่ นี่นะคะก็สำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ ไอ จี ของพิธีกรนะคะก็เข้าไปใน follow ได้ที่ Instagram นะคะ
เลยวะ
แล้ว follow
ไม่ให้ขายของ
พิกกระพลอยนะคะที่เป็นผู้หญิงหน้าตาดีๆตรงนี้นะคะนี่
ของผมเป็นรูปพระจันทร์นะฮะไม่ใช่ดาวดาวอังคาร
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ follow follow
เป็นรูปดาวอังคารรูปนี้นี่ เดอะกระปอ follow ได้แต่อย่า direct มานะฮะเพราะว่าผมเป็นคนขี้อาย
Put your words into the fire. Watch them burn your heart's desires. Rise up in the air. In a cloud of silk and smoke and dust. Fade into the night. It's a comforting feeling with you by my side.
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่
สอง
สอง
ตีห้าห้าสิบห้านะฮะเราจะมาดูแสงเช้ากันที่เซเว่นอีเลฟเว่นแห่งนี้นะฮะ
ไม่ใช่เราจะไปทะเลแหวกกันนะคะ
วันนี้ accessory น้อยจังเลยอ่ะ
น้อยกว่าเมื่อวานแค่ชิ้นเดียวคือสร้อย
อืม
เฮ้ย สร้อย
เฮ้ย
อะ สร้อย
สายหรืออะไรกัน
เอออยู่ในห้องแน่เลยอะ
โอเค
วันนี้เราก็จะไปดูทะเลแหวกนะคะแล้วก็สนุกกลิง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 กัน
และจากนั้นผมก็จะแปรงฟันก่อนเลยฮะเพราะว่าไม่ได้แปรงมาสองวันแล้ว
ที่ทะเลแหวก หืมไม่น่า
ลิ้นแม่งขาวหมดเลยตอนนี้
ต้องไปห่าวโรงแรมเราอยู่นี่แต่ที่เธอจะไปคือข้างบนนี้
ตอนนี้ก็แค่ต้องหายาสีฟันครับ
ไม่แปลกว่าตอนเช้าอ่ะ
ไม่มีเวลาครับ
อาบน้ำไปะเนี่ย
อาบอาบ
อาบน้ำแต่ไม่แปรงฟัน
ได้ที่โรงแรมมันมีสบู่มียาสระผมไงแต่ไม่มียาสีฟันยาสีฟัน
And I remember sitting on the pier and talking about how we would sail away.
เมืองไทยไม่ไปไม่รู้สวยทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะพิธีกร
ที่รู้มาทะเลแหวกอยู่ที่กระบี่เนี่ยเพิ่งรู้ว่าที่นี่ก็มีทะเลแหวกเหมือนกัน ตอนนี้เป็นเวลา
หกโมงสี่สิบห้า
หกโมงสามสิบเจ็ดนาที
เฮ้ย
นี่ตั้งนาฬิกาไม่เคยตรงเลยใช่ไหมเนี่ยนี่เรากำลังจะเดินข้ามจากเกาะพะงันมาเกาะม้านะคะ
อ่ะ
ด้วยฝีเท้าเราสองข้าง โดยไม่ต้องใช้เรือใดทั้งสิ้น
And carving out initials in her heart so clear, and throwing bread to fish that never came.
นี่นะฮะ เฮ้ย หอยอะไรอ่ะ
หอยแครง
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านหอย เพราะว่าผ่านประสบการณ์สำรวจหอยมานานกว่า
อ่า สีแหละ
ยี่สิบ ปีนะฮะ
คุณอายุเท่าไหร่
ผมอายุยี่สิบเอ็ด
มันหอยตั้งแต่หนึ่งขวบเลยเหรอ
อ้าว แต่พี่ผมเจอมาไม่ใช่หอยแบบนี้อะพี่
อ๋ออ๋อ ไม่ใช่หอยแบบนี้หอยแบบไหน
And I remember when you let it go, bound for the islands with a man. And I was still a fishing boy, what could I show? But I saw you grab the rope and take a glance. And so go, so go, so sail away. And so go, so go, to ease my pain. And so go, so go, so sail away. And so go, so go, to ease my pain again. And I remember running home, oh so fast. I cracked the compass, pulled an anchor down. I ripped apart the fishing boat that I'd hand carved and said I burned the ropes and maps down to the ground. And so go, so go,
เหนื่อยมาก
to ease my pain again.
สวยไหมชอบไหม อะไรของเขา
And oh, again, again.
แต่บ้าไม่ได้ตื่นเช้าแล้วเนี่ย
ตื่นเช้าแล้วเมื่อคืนนอนหลับเป็นตายเลย
พี่นึกว่าเราใส่ชุดนอนอยู่นะ
บ้าทำไมผู้ชายไม่มีเซนส์เรื่องนี้เลยวะ
แข็ง หกโมงสี่สิบห้านะฮะเป็นวันที่สามของการเดินทางแล้ววันนี้เราจะไปเขื่อนเชี่ยวหลานกัน
เมื่อวานเป็นไงสนุกไหมกลับไปถึงก็หลับเรือสองทุ่มตื่นมาก็หิวเลย
เอาเว้ย เอาเว้ย โอ้กินหมดจากไม่อ้วก อุ้ยลืมตัวค่ะลืมว่าออกกล้องอยู่ <laughs> ฮะตอนนี้เราก็ ผ่านบ้านช่องนะฮะของคนบนเกาะ อืมเรียกของครับ ตอนแรกเราแผนไว้ว่าเราจะออกจากที่นี่ประมาณแปดโมงครึ่งเจ็ดโมงจะได้ไปถึงท่าเรือดอนสักนั่งรถต่อไปเชี่ยวหลานแต่ตอนนี้กลายเป็นว่ารอบเรือที่เร็วที่สุดก็คือสิบเอ็ดโมง ถ้าเราเอารถมาเนี่ยมันจะมีท่าเรือเดียวที่สามารถเอารถขึ้นได้นะฮะกว่าจะไปในที่ต่างๆต่อคิดว่าเราจะไปไหนต่อได้ดีสรุปว่าไปสมุยมีรอบวิธีนู่นสี่โมง อยู่ใกล้แค่นี้ว่ายน้ำไปดีกว่า รอไป สิบเอ็ดโมงก็ นั่งชิลถ่ายรูปไปฮะแล้วจากเมื่อวานนี้ก็คือตอนนี้ผิวเริ่มจะแสบแล้วฮะตากแดดมาไม่ทาครีมกันแดดจมูกแดงก็แสบโดนตรงไหนก็แสบไปหมดตอนนี้เดียนจะบ้าตายแล้วฮะไปฮะ
เร็วดิเร็วดิเฮ้ยเร็วเร็ว โอ้โหเพิ่งตื่น
ตอน ตอนนี้นะฮะก็มีสิทธิ์ไปเร็วขึ้นเพราะว่าเราอาจจะได้เป็นคันท้ายๆถ้าถ้ารถที่เข้าไปเนี่ย
มันพอ
พอตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเจ็ดนาที นะฮะตอนนี้เรามีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นเรือแล้วแต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่า จะได้ขึ้นหรือเปล่าถ้าได้ขึ้นเนี่ยคงเป็นคันท้ายๆแน่นอนถ้าเราไป ถ้าเราไปถึงเชี่ยวหลานบ่ายแก่ๆอะไรพวกนี้แล้ว
ไม่รู้ต้องถามดูก่อนว่าขึ้นได้ขึ้นหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยพนมมือก่อน
เอาหรือปล่อยรถมาเหรอ
อ่ะสวด
เฮ้ย
นะมือแบบแบบ
อ๋อ
ถ้าถ้ามีสิทธิ์มีสิทธิ์ลำนี้น่าจะใหญ่
ตอนนี้มีความกดดัน มีความกดดัน อะไรพี่
กดดันครับ
ใหญ่มากเลยดูรถกี่คันอะ หมุนออกไปตามเขา
ตอนนี้เรา
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะแค่คันเดียวข้างหน้าต่อจากเราจะได้เข้าไปแล้ว
อืม
โชคดีมาก
ไม่ต้องรออีกสองชั่วโมงอ่ะ
ไป
โอ๊ย
ใจเยอะ
เข้าได้รอบเก้าโมงอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ด้วยอนุภาพ
คันสุดท้ายอะแก
เฮ้ยคันสุดท้ายจริงป่ะ
โอ้
จริง
เฮ้ยคันสุดท้ายจริงอ่ะ
สองคันอ่ะเราไม่ต้องห่วง
คือนึกว่าจะได้ไปรอบ สิบเอ็ดโมงแล้วแต่ว่าน้องโทรศัพท์มาบอกว่าได้ไปแล้วอยู่ไหนกันก็เลยรีบมาที่ท่าเรือปรากฏว่าได้ไปจริงๆก็โชคดีนะถือว่าโชคดี เหนือความคาดหมายที่ว่าจะไม่ได้ไปแล้ว
พี่เฟซถ่ายรูปให้หน่อย
ได้ค่ะจะใส่ชุดนอนได้ถ่ายจริงเหรอเปิดไงวะเนี่ย โอ้ดูมันบอกว่าตั้งแล้ว
ลมแบบว่าปวดท้องว่ะ
ของอะไร
ปวดขี้ โอ้ยปวดท้องจริงๆนะเนี่ย ถ่ายดีวะพี่เฟรมถ่ายดีวะเป็นคนถ่ายเฟรมได้ผู้หญิง ผู้หญิงสวยอาริกาโต
เพิ่งได้เที่ยวมาแล้วก็ไปดูความสวยงามมันมาบางทีก็ไม่อยากจะจาก ดูดูท่าน้องพลอยฮะดูท่าน้องพลอย
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บนรถแล้วนะคะแต่รถยังอยู่ที่เรืออยู่นะคะอยู่ในเรือรถที่อยู่บนเรือแล้วก็เราก็อยู่บนรถอยู่บน
ต่อ
รถแล้วก็รถก็อยู่บนเรือแล้วเรือก็อยู่บนน้
เอาเป็นว่าเรากำลังจะลงไปขึ้นฝั่งแล้วฮะ
ำไม่ ตอนนี้เราอยู่ที่สุราษฎร์ธานีที่อยู่บนรถที่รถอยู่บนเรือแล้วเรืออยู่บนน้ำในน้ำก็มีปลาในปลาก็มีน้ำแผ่นดินของเราอุดมสมบูรณ์
ข้าวมีนะ
อะไรของเขาวะ
เพิ่งขี้ฮะ
เมื่อกี้อารมณ์ดี เมื่อกี้ไม่ขี้ในเรือใช่ไหม
ต้องบอกด้วย
ไม่ขี้ในเรือแล้วมันต้องนั่งยองๆเอออุจจาระทีนี้มันต้องนั่งยองๆใช่ไหมแล้วเรือมันโคลงเคงกันไปเอาเท้าเอามือยัน
เอ้ยอุจจาระนี่ไม่ได้อุจจาระมาถามมัน
พลอยหมดสวยเลยพอ
คอยแบบโฟกัสเท้าแบบว่าเท้าต้องจิกอยู่กับโถส้วมอะ
แล้วแบบนั่งยองฮะ
การขี้ที่นั่งยองนั่งยอง
ออกกำลังกำลังนึกภาพอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องนึกภาพตามก็ได้มั้งโอเคตอนนี้เราก็มาถึงสุราษฎร์ธานีค่ะ
เดี๋ยวกี่ก้อน
ฮะ
กี่ก้อน
อุ้ยนับไม่ถ้วนเลยแบบแปะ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 ปุ้มอ๋อ
ไม่ให้มันเรือแบตกี่ก้อนเนี่ยไปถ่ายรูปอ่ะ
แย่ว่ะ
โอ้ยดูดิมังคุดเขาเดินแบกของ
ฟ้าล่าง
อ๋อ
เป็นกางเกงลมมันปลิวตอนนี้เราก็กำลังจะลงเรือกันแล้วนะคะ
น้ำใสเหมือนเอาเทสีเขียวลงไปอ่ะ
ตรงนู้นนะคะเป็นแหลมพรหมเทพนะคะจะเห็นได้ตั้งแต่คนยืนอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ
ไปขึ้นเรือ เอาแล้วเอาลำไหนเนี่ยลำนี้เหรอหรือลำนี้ เดินไปเลยจ้าเด็กๆ
ตอนนี้นะคะเรือก็ออกจากฝั่งเป็นที่เรียบร้อยเป็นเวลา
สามโมงยี่สิบนะฮะ
โอ้
ถึงบ้านของพลอยแล้วพลอยพร้อมที่จะสยายครีบแล้วก็ลงไปหว่ายว่ายนะฮะ
พยูนเหรอครับผม
หลังเรานี่นะคะจะเป็นภูเขาที่มีรูปคนนอนบอกว่าเป็นเหมือนผีเสื้อสมุทรจะดูเหมือนว่าเขากำลังนอนอยู่
และตอนนี้นะฮะ เราก็มาถึงแล้วฮะ ที่พักของเรา ห่างไกลจาก
ผู้คน
ผู้คนนี่ไงผู้คนเต็มเลย
ห้องใช่ไหมครับแปดคน
เนี่ยเขาบอกว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นลมชักหอบหืดระบบทางเดินหายใจและโรคหัวใจห้ามลงเล่นน้ำนะฮะแต่ผมเป็นโรคหอบหืด
เล่นอะไรวะ
แจวมาแจวจ้ำจึง
ตอนนี้เราก็ น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปถ่ายรูป
แจวเรือจะไปถ่ายรูปขอเชิญ
ไอตูบ
ไอ้ตูบลุกขึ้นมาแจวอย่าลุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราอยู่ท่ามกลางภูเขาที่เรียกว่าอัสเปเรฮาอัสเปเรฮี
โอ้ยโทษที
ไม่มีประโยชน์
เอาตังค์มาป่ะ
ใครเอามาล่ะ
เอาไม่จะไปซื้อปลา
ปลาอะไร
ปลาตรงนู้น
โอ้โห
ซื้อปลามาปิ้งได้จริงเขาบอกอยู่
เขามีที่รูดบัตรปะ
ตอนนี้เราก็มาพายเรือออกมาจากแพเราเรียบร้อยแล้วนะคะเฮ้ยหยุดก่อนดิเขากำลังพูดกันอยู่อ่ะ
เออพี่
จะพายไปไหน แล้วก็
โอ้
โอ้ยระวังระวังระวัง
แกล้งตากล้องอ่ะดูดิ
มีภูเขามากกว่าแล้วก็น้ำก็ไม่เค็มน้ำมันแบบ น้ำมันจืด เฮ้ยน้ำจืดจริงเนี่ยกินได้เลยอ่ะ
ทำไมต้อง acting ด้วยไม่เห็นจะใช้ลิ้นเดือดแบบนี้เลย
เฮ้ย ไม่อยากดิที่เตรียมชิมน้ำมันจืดจริงๆนี่
เอ้ยกินน้ำเหรอ ไป
ดูคนจริง
ไหน
อะไร
ดูคนจริง
เอาตักดิ
ดูคนจริง
ดี
มา
ทำไมมันต้องมานั่งอยู่บนนี้ด้วยเนี่ย
ไม่ดูแลน้องเลยแกล้งน้องด้วย
ไป
เล่นมากเลยดีนะไม่ขับสเลดลงไปด้วยเนี่ย
โดนบ้าง เอารู้ได้ยังไม่มี ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะฮะมันมีทั้งน้ำแล้วก็ภูเขาต้นไม้ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆในระหว่างทางมันเหมือนมีเรื่องเล่าตลอดนะว่าตรงนั้นคืออะไรตรงนี้เหมือนอะไร
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย โอ้จะหยิบขึ้นมาทำไมวะถ้ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตกใจเลยดิ
ตุ๊ดแตกเลย
ตุ๊แตกงงว่าตัวเอง
ข้อดีอย่างหนึ่งที่พลอยชอบมากๆเลยคือที่เนี่ยไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ค่ะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถ enjoy กับปัจจุบันได้โดยไม่มีใครก้มหน้าเล่น Instagram และ Facebook แล้วก็แชทหาแล้วก็หาสาวหาหนุ่มนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถมองหน้ากันแล้วก็พูดคุยกันได้อย่างสนุกสนาน
พลอย พลอยหมายถึงบอมอะ
ใช่ตากล้องโดยเฉพาะเลยเล่นทิงโดน
แชทหาสาว
Tinder นะคะจะไม่มีการเล่นเด็ดขาดในที่ที่
โอ้โหปั่นขนาดนี้เลยเหรอ พิธีกรชายแนะนำครับผม
ไอ
อ๋อ
้
เราต้องมานั่งกับน้ำลายเฟรมที่อยู่ในเรือแบบโครงเคงโครงเคงไปมาๆเนี่ย ถ้าเราพายไปลงเกาะนู้นเราไปถ่ายรูปได้กันไหม
ไปดิ
ไปดิ
ไป ถ้าเกาะเนี้ย
เฮ้ยเกาะนู้นเกาะนู้นเกาะนู้นเห็นลุงไหมบางๆเห็นปะนั่นน่ะ
เห็นแต่ยุงว่ะ
มันอย่างนี้เลยอ่ะแม่ขึ้นไปตรงก้อนเมฆอ่ะนั่นน่ะไอตรงเว้าเว้าฟอยูว่ะเห็นปะมันตาบอดหรืออะไรวะเนี่ยน่าไม่ได้หลอกจริงนะเห็นจริงๆนะเฮ้ยตีเห็นลุงปะ
เห็นเห็น
เออนั่นน่ะลุงอ่ะเห็นปะ
เห็นเห็น
อ่ะไม่บอกตั้งแต่แรกวะ
ตรงไหนวะ
เอา <laughs> ได้ของเล่นแล้ว ให้เราบ้างถึงได้เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยั่วอ่ะพี่แป๊มมันมันยั่วแบบขนลุกเลยเว้ยความรู้สึกมัน <laughs> นี่มันกำลังเหยียบขี้อยู่
พี่มามันดึงให้หน่อยดิ
อุ้ยลื่น
เอ้ยเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้องดึงเออดึงโอเคพอพอมา
ระวังนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหลออกผมพายออกมาจากฝั่งนะฮะไม่ต้องกลับไปดูนะว่าไกลแค่ไหนเพราะดูเหมือนใกล้จริงๆมันไกลมากฮะ
ขอโพสเท่ๆสักโพสหนึ่งมาหนึ่งสองสาม
ฮะ
โอ้โหเท่มาก
เราคือผู้พิชิตเย่ ถ้าพลอยพายเรือออกไปตรงนิดนึงอ่ะเราไปยืนบนนั้นลำธารเนี่ย
แล้วก็จะคว่ำแน่นอน
คว่ำเหรอเราจะมาปักธงประเทศไทยนะคะทุกคน
จริงๆน่าไปเกาะนะ
เย้ มาถึงแล้วค่ะ
ไปลูกกินยาลูกเดี๋ยวพ่อจะพาไปกินยาที่ห้องนะไป
มานี่ไปเล่นทำไมเนี่ยไม้พายอ่ะเออ
เหมือนหิมะเลยนะหินขาวๆอ่ะเออหลอกหลอกตอนนี้ผมอยู่หิมะอะไรครับแล้วหนาวมากเลย
โอ้โห
หนาวมากข้างหลังนะคะคือยอดมัชฌาปูเชเลนะคะข้างหลังว้าย
พี่มาอะไรใส่ชุดนี้ โอ้โห อะไร
ข้างหลังจะแบบไม่อยู่ด้วยละ
อ้าว
ต้องยิงห่างจากประมาณแบบสิบเมตรอะเราจะไม่อยู่ใกล้คนนี้แล้วนะคะอันตราย
หอยหอยมีชีวิตอยู่
อุ้ย อุ้ย หอยสวยมากเลย
หอยสวย
<laughs> หอยสวยว่ะตี
ก็มาสวยจริงๆนี่ไง
ผู้เชี่ยวชาญหอยครับยี่สิบปี
อ่ะหอยอันนี้กับหอยพลอยอ่ะใครสวยกว่ากัน
อะไรอ่ะ
ไม่ก็หมายถึงพลอยกับหอยอันไหนสวยกว่ากัน
พลอยสวยกว่า
หอยนี้ไม่สวยนะพลอยสวยกว่า
เฮ้ยเทปนี้ พี จี สิบสาม
เอาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ว่าหอยนี่ไง
แต่ว่าเราจะเก็บกลับไม่ได้นะคะเราต้องปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมเฮ้ยมันไม่ใช่มันคือหอยปลอมเว้ย
Made in China เหรอ
ใช่ไหมหอยปลอมปะ
ถุยหอยจริง
จริงเหรอ มันคือหอยจริงค่ะทุกคน เราจะมายืนบนเรือนี้มันโคตรยากเลยอะ
ลืมตาก่อนนะ
พลอยทำไมลูก
เรากำลังขอหันหลังรูปหนึ่ง อย่าพักอย่าพักอย่าพัก
เฮ้ยรู้ตัวทัน
นี่ขอถ่ายรูปหันหลังรูป
อ่ะมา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  อ่า
พี่เฟรมอย่าขอร้อง
ก็มาฟังบีฟก่อนไง
เออหันไป
ไปโอเค
ไม่เดินไปถ่ายรูปสิ
อ๋อโอเคครับผม
อย่าแกล้งพลอยนะเว้ย
ร้องไห้
เดี๋ยวว่ากลัวโดนแกล้งเฮ้ยเดี๋ยวความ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 พี่เฟรมอย่าเดี๋ยวความ เออ
Follow me
สวยมากมีทะเลหมอกด้วยค่ะ
into the water.
ไปดูใกล้ๆดีกว่า
ไปดูยังไงว่าดูใกล้ๆ
เกินไป
And I will be there
นี่ นี่แหละฮะเมืองไทยไม่
at your call.
ไปไม่รู้ฮะคือไม่คิดว่าคำว่าเขื่อนแค่คำว่าเขื่อนจะมีอะไรสวยๆขนาดนี้แล้วบวกกับ
And I knew love
หมอกด้วยป่าไม้ธรรมชาติที่ อุดมสมบูรณ์หรือทะเลหมอกบนทะเลสาบอีกทีลืมบอกเวลาไปตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงสิบนาทีครับ
as I first saw Now I could never let you fall. So we lay there in wonder. And our backs to the ground, and our eyes to the sky.
ถ้ามัน
มุกใช่ไหมจะเล่นเนี่ย
<laughs> ถ้ามันต้มข้าวล่ะมันก็จะกลายเป็นข้าวต้มเนาะใช่ถูกละ
ใช่
ไปไป
We went down by the seaside to where I'd asked you to be mine. My one and only girl, and not where we bought in the tide, as you joined this roller coaster ride. And you became my world in that summer.
พี่ เต็ม
La la la.
ถึงแล้ว
เดิน
In that summer,
อ่าโตขึ้น
epic มากครับดูสูงดูขาวแล้วก็ดูเซ็กซี่มากเลยเรือลำนั้นอ่ะ
la la la.
<laughs> เฮ้ยเหมือนเลยเหมือนคุณป้าเอ้ยไม่ใช่คุณป้าคุณยายเอ้ยไม่ใช่สิคุณทวดโอ้ยชะนีโอ้ชะนีหรือลิงวะ
ว้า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 
เดี๋ยว
Those long summer nights, you had me pleading. And as we would dance under the stars, the touch of your lips, you had me conceive.
ทะเลติดคอหรือครับ
ความรักเข้าคอ
Now it feels so far. So I will close my eyes every night.
นี่คือ ปากน้ำใหม่ฝั่งนู้นคือปากน้ำโบราณ
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของชุมพรที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สี่ร้อย ฟุต แต่ถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งชุมพรก็คือจุดชมวิวเขามัสซีแห่งนี้